สวัสดีครับ สวัสดีจอห์นบายเนาะวันเสาร์วันหวยออกนะ วันนี้วันหวยออก สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ PAi SGM ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เมื่อกี้ก็มาถึงน้ำตกหมอแปงแล้วนะ ก็ได้ยินข่าวร้ายเมื่อวานมี นักท่องเที่ยวนะ ขาหักนะ เมื่อวานผมไม่ได้มานะ ก็เกิดอุบัติเหตุนะ ระหว่างเดินทางลงจะกลับละช่วงเย็นนะ fracture right fracture knee หัวเข่าหัวเข่าแตกนะ ก็ลื่นไถลนะครับ ขับรถลง ลงดอยลงไปนะ แล้วพื้นตรงนั้นมันลื่นนะครับ ด้วยประสบการณ์ของ นักท่องเที่ยวในการขับจักรยานยนต์ มันก็ อาจจะไม่เชี่ยวชาญนะ อาจจะไม่ชำนาญทางนะครับ ก็ล้มไป นิดเดียวเองฮะ ขาหักเลย ก็ refer ไปเชียงใหม่นะ refer ไปนครพิงค์นะครับ ก็ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะฮะ PAi SGM สวัสดีครับอ่า วันนี้น้ำตกหมอแปงก็ยินดีต้อนรับ เมื่อเช้านี้ฝนตกหนักมากนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายนะ ประมาณบ่ายสองโมงนะ ก็ พามาชมบรรยากาศน้ำตกหมอแปงนะ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนฮะ PAi SGM เนาะ ก็เดินทางมาวันเสาร์นะวันเสาร์ละ เป็นวันหยุดนะ วันหยุดราชการนะครับผม ก็ท่านที่ที่มาเที่ยวปายก็ ยินดีต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PAi SGM ปายเสกสรรแมน welcome to ปาย โอ้เสียงไม่ดีเหมือน เอ ไอ เลยฮะ ผมก็แต่งเพลงไว้หลายหลายเพลงนะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ ก็ เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้ชมนะ คลิปสั้นๆแล้วกันนะครับวันนี้ ก็ น้ำตกหมอแปง ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะ อากาศก็ แดดก็ฟ้าก็เปิดแล้วครับเห็นไหม ฟ้าเปิดแล้วนะ เมื่อกี้ผมเดินขึ้นมานะ ช่องนี้ช่องทางเดินเนี่ยนะเราสามารถเดินได้นะ แต่ว่าเวลาฝนตกนะ ฝนตกถนนจะลื่นหน่อย ก็ใช้ความระมัดระวังด้านข้างก็มือสาวไปนะ ค่อยๆเดินลงมานะครับ น้ำตกหมอแปงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ ก็ มาชมน้ำตกหมอแปงก็มาเล่นน้ำตกหมอแปงก่อนอื่นก็ต้องเช็คสภาพอากาศก่อนนะ ก่อนเดินทางมา ไม่ว่าจะเป็นฝนฟ้าอากาศต่างๆนานาก็เช็คก่อนก่อนจะลงเล่นนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครลงเล่นเลยฮะ เพราะเมื่อกี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงเล่นจุดที่หนึ่งกัน เราไปข้างบนกันนู้นไปตรงนู้นนะ ขึ้นไปข้างบนกัน PAi SGM สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ จะมาสวีทกันก็มาเลยนะฮะ น้ำตกสวยงามอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ สามารถลงเล่นได้ เมื่อกี้ฝนตกนะ ฝนตกหนัก ผมขออนุญาตไปเช็คน้ำก่อน ก่อนจะลงเล่นทุกครั้งเหมือนเดิมนะ Before the playing นะ ขอโทษนะครับ สวัสดีครับอาจารย์นี่จ้าป้าอาจารย์ไปชอนไป We got it. อ๋อไปชอน we go check the water. ไปมาเล่นน้ำมาชอนมา มา มาเล่นน้ำกัน เจอชอนครับ คนหล่อไอ้ <laughs> เก็บของก่อนครับ เดี๋ยวเราไปเช็คน้ำกัน น้ำค่อนข้างแรงนะ ก็ไปเช็คก่อนนะ Check for the going ไประวังลื่นนะ ไปไปเช็คน้ำกัน เดี๋ยวเราลงเล่นน้ำกัน ไป Come on, let's go. เมื่อกี้ฝนตกนะ ฝนตกก็มีกิ่งไม้ไหลลงมาข้างล่าง เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันสวยมาก เราไปจุดข้างบนกันนะฮะ ไปเล่นน้ำ พื้นยังลื่นอยู่เลยครับ ฝนตกหนัก น้ำตกหมอแปงยินดีต้อนรับนะ Welcome Welcome to หมอแปง Waterfall. เราเราลงเล่นน้ำกันนะ Sit down, lady.
Huh?
Sit.
Sit.
Sit, yeah. Really slippery. You can sit down. Sit down.
Okay.
Sit and go. Come on. มา sit เลย
But cold.
Ah, very good, yeah. You can sit เลยฮะ Sit there. ก็จุดนี้ก็สามารถเล่นได้นะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้ for the baby over there. Ah, the high water on the morning. Alright, we got it. Ah, come on. มาเลยพร้อมแล้ว we go. Go now. สุดยอดสุดยอดสวยงามมากฮะลื่นครับลื่น ก็ลงตรงนี้ได้เลยนะ ก็เด็ดลงมาเลยนะ สบายสบายนะครับตรงนี้ for the baby แต่น้ำค่อนข้างแรงฮะผมนั่งก่อน นั่งก่อนนะ น้ำมันแรงมากเลย ก็เล่นได้เลยตรงนี้ let's go นะ เดี๋ยวเราไปอีกครั้งหนึ่งอ่าลื่นครับลื่น Woo, very cold cold ลื่นครับค่อนข้างลื่นฮะ เดี๋ยวเราไปจุดนี้จุดสำหรับเด็กเล่นนะ เด็กเล่นได้เลย เช็คแล้วไม่มีหินนะครับ ลงไปให้ดูแล้ว ฮู้ฮู้เดี๋ยวจะให้ lady ช่วย สวยงามมากครับ ว้าว So beautiful. Lady, help me, help me take video me. Thank you. เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ lady ช่วย Don't put นะ hold her, hold her. Yeah, yeah. I take this side นะ